โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม พบกับผมอีกแล้วเช่นเคยกับ Nino Renergy Boy และในวันนี้นะครับผมจะเป็นคลิป Duel หนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม one on one นั่นเอง ไม่ใช่การดวลปืนแต่อย่างใดนะครับผม แต่จะเป็นการดวลมีดนั่นเองนะครับผม วันนี้ในเรื่องของการดวลมีดเนี่ยครับผม ถือว่าเป็นศาสตร์อีกแขนงหนึ่งที่ค่อนข้างต้องอาศัยความชำนาญมากๆนะครับผม ถึงจะต่อสู้ได้ทันท่วงที รู้จังหวะ รู้การเข้าทำ รู้การปัดป้องนะครับผม ในศาสตร์แขนงนี้นะครับผม หากมีติดตัวไว้ก็นับว่าเป็นประโยชน์ไม่ใช่น้อยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเจอในสถานการณ์จริงนั้น แนะนำให้หนีได้หนีนะครับผม เลี่ยงได้เลี่ยง อย่าเผชิญสถานการณ์แบบนี้ตัวต่อตัวเลยนะครับผม แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถเลี่ยงได้ หรือว่าเลี่ยงยังไงก็ไม่พ้นนะครับผม ยังไงสู้ก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนั่นเองนะครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับว่าจะเป็นยังไง บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เหนื่อยมากๆด้วย ขนาดเล่นแค่ไม่กี่นาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราชมในคลิปได้เลยครับ
ย่าตรงไหนครับ
นี่แหละตรงนี้แหละวงกลมนี่อันถ้าถ่ายคลิปก็เอานาทีเดียวพอเด้อ
อ่าครับ
อ่านาทีเดียวแล้ว พัก ยกละหนึ่งนาที
ยกละหนึ่งนาที ถ้าพื้นฐานยังไม่เป็นเลย
อันเมมผมพ่อหรือบ่
อ่ะ
โอเคอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับโทษนะครับลงหน้าครับ
จับมือก่อน นี่ครับ ครับผม
โอเค
<laughs>
พร้อม
พร้อม
Ready stand by
<laughs> ลอกเลียนแบบเฮ้ยดูอุ้ยนี่งูลูกฉกลูกฉกเอ้ยจู
ได้จับเวลาเลยจับแค่นาทีครึ่งแล้วกันนาทีครึ่งนะครับนาทีครึ่งนี่ต้องสองนาทีจับไป
ใส่แว่นนะ
ได้ครับได้
หนึ่งนาทีพอดี
เมื่อไรจิ อ่ะโอเคครับหนึ่งนาทีหมดแล้ว
อ่า
เอาแล้วไม่เอาสองนาที
โทษครับ
ไอ้ยกไหม
ได้
เอามาแก้แก้
เดี๋ยวนะสักครู่สักครู่
แต่เหมือนมวยเนี่ยมันได้แบบ <laughs>
สักครู่นะ
มีทักษะนี่หว่า
พร้อมพร้อมพร้อม Ready stand by up
เฮ้ย เอ้ยจุ้ยไม่ติดใช่ไหมไม่ติดใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นคมนี่เข้านะ
<laughs> เฮ้ยจะ
ใครใครดัง
อ่าอ่านี่นี่ดังครับหนึ่งหนึ่งครับตอนนี้หนึ่งหนึ่ง
ฮะ
ผมเห็นผมเห็นแสงที่มีดพอดี
ผมให้นาทีครึ่งนะ สามสิบวิสามสิบ
เฮ้ย
ไอ้ โทษครับ เออ
เอาแบบไหนนี่เอา นาทีหนึ่งหรืออะไรอะไรยังไง
ครบแล้วอ้าวก็พี่ว่าสองแผลเนาะ
เอาครบแล้ว
โทษแล้ว
โอเคครับผมสวยครับสวย
โทษครับโทษครับ อันนี้เล่นแบบไม่มีทักษะถ้าเป็นอันจริงโนตาย